เวลาที่เราเนี่ยอยู่ในปัจจุบันขณะนะคะแล้วเกิดการยิงกระแสประสาทแบบใหม่ สมองของคุณนะคะจะจัดเรียงตัวคลื่นสมองของคุณเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรใหม่ๆนะคะสมองจะต้องใช้สมาธิเพราะมันไม่เคยรู้จักเมื่อสมองจัดระเบียบมากขึ้นร่างกายของคุณจะมีสมาธิเพราะเดิมถ้ามันคิดอะไรที่แบบยึกยือยึกยือยึกยือนะคะคุณไม่มีสมาธิทำอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ค่อย effective คือไม่ค่อยเอ่อได้ประสิทธิภาพคุณรู้ไหมว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์ห้าสิบล้านล้านเซลล์ทุกวินาทีมีการกำจัดมีการผลิตเซลล์ใหม่กำจัดเซลล์เก่ามากมายหมายความว่าตัวคุณเนี่ยประกอบด้วยเซลล์ที่หลากหลายและเซลล์แต่ละเซลล์มีหน้าที่ที่แตกต่างกันบางตัวผลิตสารนั้นบางตัวผลิตสารนี้บางตัวเป็นแบบนั้นบางตัวเป็นหัวใจบางตัวเป็นลำไส้คือทุกตัวเนี่ยมีหน่วยปฏิบัติการที่มันแตกต่างกันคุณลองคิดดูสิบางทีเนี่ยเวลาที่คุณอยากจะไปวิ่งแต่ขามันไม่อยากไปมันไม่สอดประสานกันการทำสมาธิคือการทำให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณรวมเป็นหนึ่งคุณลองนึกถึงฝูงเครื่องบินถ้าเกิดว่าฝูงเครื่องบินเนี่ยได้รับคำสั่งที่ไปโจมตีเป้าหมายที่แตกต่างกันคุณว่ามันจะบินไปถูกทางกันไหมไม่ถูกเพราะคำสั่งมันงงบอกว่าอ่ะบินไปข้างหน้าข้างหน้าไหนอ่ะกี่องศาคุณรู้ไหมล่ะเครื่องบินเนี่ยมันองศาเดียวมันบินไปคนละประเทศเลยแต่สมาธิมันคือการสั่งการทุกเรือบินทุกเครื่องบินเนี่ยว่ามุ่งไปที่องศาไหนแล้วไปที่เดียวกันเลยพอมันเคลื่อนไปที่เดียวกันเนี่ยมันจะเกิดพลังงานถูกไหมมันจะเกิดผลลัพธ์ที่มากกว่าคุณลองคิดนะถ้าเครื่องบินรบเนี่ยมันพุ่งมันยิงไปที่เป้าเดียวกันเป๊ะเลยคุณว่าเป้านั้นกระจุยไหมคุณว่าผลลัพธ์มันจะออกมาแบบการที่เราไปถล่มศัตรูเนี่ยมันจะแหลกเลยไหมแน่นอนมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่าการที่เครื่องบินรบเนี่ยมันไม่รู้ว่าตกลงองศาไหนตกลงไปยังไงไอ้นั่นบินทางไอ้นี่บินทางถูกไหมยิงไม่ถูกเป้าสมาธิคือการรวบรวมเซลล์ของคุณทุกเซลล์ในร่างกายรวมไปที่จุดมุ่งหมายเดียวกันเหมือนเครื่องบินรบที่มุ่งว่ายิงที่เป้านี้องศานี้เป๊ะเมื่อมันมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเวลาที่คุณเคลื่อนย้ายหรือตอนที่คุณเป็นพลังงานเนี่ยคุณเคลื่อนไอ้มวลเนี้ยไอ้มวลเซลล์ของคุณเนี่ยคุณเนี่ยไปที่เดียวกันมันเลยเกิดผลลัพธ์มันเลยเกิดการสอดประสานสอดคล้องณนาทีนั้นแหละคุณจะสร้างใหม่ได้เข้าใจไหม